ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ท้าวสักกะจอมเทพ ทรงหลีกเร้นประทับพักผ่อนอยู่ในที่พัก เกิดความรำพึงอย่างนี้ว่า เราไม่ควรประทุษร้าย แม้แก่ผู้ที่เป็นข้าศึกต่อเรา ครั้งนั้น ท้าวเวปปจิตติจอมอสูรได้ทราบความรำพึงของท้าวสักกะจอมเทพด้วยใจของตนแล้ว เข้าไปหาท้าวสักกะจอมเทพจนถึงที่ประทับ ท้าวสักกะจอมเทพได้ทอดพระเนตรเห็นท้าวเวปปจิตติจอมอสูรมาแต่ไกลทีเดียว จึงได้ตรัสกับท้าวเวปปจิตติจอมอสูรดังนี้ว่า หยุดเถิด ท่านท้าวเวปปจิตติ ท่านถูกจับแล้ว ท้าวเวปปจิตติถามว่า ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านละทิ้งความคิดครั้งก่อนของท่านแล้วหรือ ท้าวสักกะตรัสว่า ท่านท้าวเวปปจิตติ ขอให้ท่านจงสาบานเพื่อที่จะไม่ประทุษร้ายต่อเรา ท้าวเวปปจิตติกล่าวคาถาว่า ท่านท้าวสุชัมบดี บาปของคนพูดเท็จ บาปของคนผู้ติเตียนพระอริยะ บาปของคนผู้ประทุษร้ายต่อมิตร และบาปของคนอกตัญญู จงถูกต้องผู้ประทุษร้ายท่านเถิด